สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ยอดธงสจโต้งปราจีนครับ
อ่ายอดธงสจโต้งปราจีนวันนี้ก็เปิดโอกาสให้คู่ปรับเก่าแก้มือ
ครับ
เจอกับ
ซุปเปอร์เล็กครับ
ซุปเปอร์เล็ก
ครับผม
จิตเมืองนนท์ผลที่แล้วเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
แล้วไฟเนี่ยครับ
ร้อยยี่สิบห้า
อ๋อวันนี้ปล่อยขึ้นมาทั้งคู่เลยเพราะเราก็โตขึ้นเขาก็โตขึ้นเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
น้องชายมาสอบได้อะไรเนี่ย
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อย
จุดสี่ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ก็ลดสองจุดสี่
ครับผม
กิโลหนึ่งกิโลนิดๆมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
ตอนนี้ไปปล่อยแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยสามเจ็ดสามแปด
ประมาณสามเจ็ดสามแปดสามสามเจ็ดสามแปดปอนด์นะถ้า
ครับ ครับ
เทียบเป็นกิโลประมาณเท่าไหร่
ประมาณหกสิบสี่หกสามหกสี่
หกสองอ๋อหกสี่เลยเหรอโอ้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ ซ้อมมากี่วันเนี่ยที่อยู่เพนดี
เดือนกว่าๆป้ามครับน่ารักลุงกิจครับแล้วก็ไก่ป่าครับ
ปั้มมาใครบ้าง อ่า ครับ
ตีเซนเล็ก
อ่าสมบูรณ์หมด
ครับ
ไฟล่าสุดที่ชนะ ซุปเปอร์เล็กแล้วได้ชกที่ไหนมีไหมไม่มีเลยเนาะ
ไม่ครับครับ
อ่าไฟแล้วชนะยังไง
ก็
ไปปลาย
ไปปลายฝีมือได้ล้ม
ครับ อ่าได้ลูกหักได้ได้เหลี่ยมนะก็เลยชนะไป ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดย่างสิบเก้า
จากจังหวัด
จางเซาครับ
น้ำหนักปล่อยๆขออีกทีหกสิบ
หกสามครับ
โอเคฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวฉะเชิงเทราครับช่วยเชียร์แล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
วันนี้ทำเต็มที่ครับ
ยอดธงชกช่วงแรกคู่ที่สามคู่รองนะครับอ่ะก็เปิดโอกาสให้ซุปเปอร์เล็กจิตรเมืองนนท์แก้มือครับขอบคุณครับ ตั้งการ์ดให้พี่ดูหน่อยเลย นี่ที่มาของการ์ดแบบนี้เนี่ยคือยังไงเห็นเกียนดาวเขาทำตามนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
มันมันคือยังไงเดี๋ยวบอกให้พี่ฟังหน่อย
ไม่มีที่มาครับ
ไม่มีเหรอ นึกว่าแบบเรียนแบบมวยสมัยก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อเราก็ตั้งของเราเองแบบนี้ไหนขออีกทีขออีกที นี่นะ
ครับ
โอ้แต่เวลาชกเราไม่ได้การ์ดแบบนี้นะ
ไม่ครับ
เออถ้าชกกลับแบบนี้นี่โอ้โหเรียบร้อยเลยเนอะเพราะหน้าเปิดนะครับอ่ะพูดถึงความพร้อมนิดนึงน้องชายเป็นไงบ้างไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เรื่อง ก็ ซ้อมเดือนกว่าก็เลื่อนสองครั้งครับ
อ๋อแล้วทำไมเลื่อนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขึ้นกับตัวนี้ป่ะ
ใช่ครับตอนแรกวันวันที่เจ็ด
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดแล้วก็มาวันนี้
อ่าก็สลับไปสลับมาวันแต่ก็ซ้อมรอรายการมาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมาลงวันนี้การที่ซ้อมก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะซ้อมยาว
ซ้อมนาน
ใช่ไหมแล้วจิตเมืองนนท์นี่ตอนนี้มีใครมาช่วยปั้มเรา
มี มีหลายคนครับ
ครับยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อย
มี พี่ๆอย่าง
ตัวหลักๆครับตัวใหญ่เลย
ดวงสมพงษ์อะไรเงี้ย ครับพี่กาฟิลอะไรเงี้ยช่วย
อืมครับร่างกายก็สมบูรณ์นะ
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างอะ
แพ้แพ้สองไฟ
แพ้ใครบ้าง
แพ้หยกมรกตกับแพ้ยอดธงครับ
ครับ อ่าแพ้แพ้สองคนนี่แหละนอกนั้นนี่เราก็เก็บมาเรียบเลย
ครับ
น้องชายมาสอบได้เท่าไหร่วันนี้
มาพอดีครับ
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้ร้อยยี่สิบเท่าไหร่
มา
ยี่สิบ
ร้อยต่อยร้อยยี่ห้า
ยี่สิบห้ามาพอดีเป๊ะเลยแสดงว่าคุมมาจากค่ายดีนะ
ครับ ครับ
น้ำหนักเต็มไหมตอนนี้ร้อยยี่สิบห้า
น้ำหนักนี้ก็โอเคครับ
ก็โอเค
กลางคืนน้ำหนักนี้ถ้ากลางวันก็สักยี่หกยี่สิบเจ็ด
เออ อ๋อเพราะว่าไฟที่แล้วที่เราแพ้เขาเนี่ยแพ้น้ำหนักเท่าไหร่
แพ้ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนั้นไปปลายเหี่ยว เกี่ยวกับน้ำหนักไหม
ไม่เกี่ยวครับเพราะผมยอมรับแพ้ไปแล้ว
แล้วมัน อ๋อเหรอ
ยกห้าด้วย
อ๋อ
ล้มดอกนั้นผมก็หมดแล้ว
แต่ไม่เกี่ยวกับทำน้ำหนักหรือเกี่ยวไหม
ไม่ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าต่อยดึกฟื้นด้วย
ไม่เกี่ยวใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อแต่ว่าโตขึ้นด้วยหลังๆก็เลยร้อยยี่สิบห้าดีกว่าเนอะนะครับซ้อเอว่าไงบ้าง
ครับ ให้ก็ว่าแก้ไขปรับปรุงใหม่
ครับมีอัดฉีดทุกไฟต์อยู่แล้วนะกำลังใจเยี่ยมเนาะ
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ย่างสิบเก้า
น้ำหนักไปปล่อยขออีกทีหกสิบเท่าไหร่
ประมาณหกสี่ได้มั้ง
หกสี่จากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
น้องชายฝากแฟนมวยทางบ้านหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะครับวันนี้ผม
ครับ
แก้มือได้
อ่าขอขอดูการอีกทีขอดูการอีกที นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเราเรียนแบบกินดาวนะกินกินดาวเรียนแบบเรานะเราทำก่อนนะ
ครับ
อ่านี่คือซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ขอบคุณครับน้องชาย สู้ๆ